สวัสดีครับพี่น้องและก็สวัสดีไปยังน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับมื้อนี้นี่ผมพาพี่พาน้องมาเปิดหมายใหม่ด้วยครับเด้อ ก็หมายใหม่ของผมแหละครับแต่อาจจะเป็นหมายเก่าของน้าๆหลายๆท่านนะครับเนาะ สำหรับหมายที่พาพี่พาน้องมาลงมื้อนี้ก็คือเป็นหมายของฮกของหลวงเด้อครับเด้อ สำหรับหมายของฮกนี่ผมบ่เคยเข้ามาตกจักเถื่อครับส่วนมากสิตกอยู่ แถวคลองระพีพัฒน์และก็คลองฮกวังน้อยนะครับเนาะส่วนคลองฮกคลองหลวงนี่ผมบ่เคยเข้ามาจักเถื่อครับ มื้อนี้ก็เลย สิถือโอกาสพาพี่พาน้องมาเปิดหมายใหม่ครับผม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไป ผสมเหยื่อที่เฮาสิใส่กันก่อนครับ ว่าเหยื่อที่เฮาใส่มีส่วนผสมอย่างไร เดี๋ยวไปผสมเหยื่อกันเลยครับ มาครับพี่น้องมาผสมเหยื่อที่เฮาสิใส่มื้อนี้กันครับผม สำหรับส่วนผสมของเฮาก็สิมีแค่4อย่างนะครับเด้อ ก็คือส่วนแรกก็สิเป็นลำระเบิด ก็คือตัวหนังสือสีกลับด้านนะครับเด้อเพราะว่าผมใส่กล้องหน้าถ่าย ส่วนที่2ก็ เป็นมะขิดดำครับผม คนชอบเยอะ ส่วนที่3ก็ เป็นปังไผ่เขียวครับผม ส่วนที่4ก็เป็นขนมปังขาวครับ ก็คือส่วนผสมที่ผมใส่ก็คือสิมีแค่4อย่างนี่ครับ แต่ผมไปใส่ตก แทบทุกคลิปแทบทุกคลองแหละครับสูตรนี้นะ แต่เดี๋ยวเรามาผสม เหยื่อกันเลยครับ สำหรับส่วนแรกที่ผมใส่ก็คือ จะเป็นลำระเบิดด้วยครับเด้อ ลำระเบิดนี่ ผมสิใส่ทั้งถุงเลยครับ เพราะว่าสิใส่ตกบนมือนะครับ ส่วนที่เหลืออีก3อย่างเนี่ย ผมใส่แค่1 ใน 3ครับ ก็คือใส่บ่เยอะ ก็คือ1ถุงกับประมาณว่าแบ่งเป็น3ส่วนแล้วก็ กะเอาเด้อครับเด้อผมก็ อันนี้ก็กะเอาครับใส่แค่1ส่วนพอ ส่วนที่3ครับผม ปังไฟเขียวกับปังขาวนี่ผมไม่ได้เน้นยี่ห้อนี่ครับ ก็คือ ใครซื้ออย่างไรก็ใส่รถครับ ส่วนผมที่เน้นและใส่ประจำก็คือ2ส่วนแรกก็คือ ลำระเบิดกับไอ้ ปังมะขิดนะครับ อันนี้ก็ กะเอาด้วยครับใส่ประมาณสัก1 ใน 3ครับ อันนี้ก็กาเกาครับ อาจจะไม่ต้องใส่เยอะหรอกครับ กาเกา เอา พอพี่น้อง ส่วนผสมเข้ากับมี4อย่างแค่นี้ครับที่เหลือก็ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ ผสมน้ำหน้าไม้ ตกได้เลยครับ คลุกเข้าให้เข้ากันประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ผสมน้ำ หน้าไม้ตกได้เลยครับ อ๋อเดี๋ยวก็มาเบิ่ง สุดตะกร้อเขาครับ อุปกรณ์ที่เขาใส่อีกอย่างหนึ่งกันนี่ครับ ตะกร้อ นะครับตะกร้อที่ผมใส่ ก็เป็นตะกร้อ2 เซนนะครับนะ ส่วนเบ็ดก็ใส่2ขอครับ ก็คือขอบนกับขอล่าง ก็เกี่ยวเป็นตะขอชินุ 0.8 ครับเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมครับ ส่วนคันเบ็ดที่ผมใส่ก็เป็น SNS 7 ฟุต เวท8-15 ครับผมส่วนลอกก็เป็น ลอกมาป่า 733i ครับเหยื่อและอุปกรณ์เขาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วเขาก็ ไปเริ่มลงเบ็ดชุดแรกกันเลยครับผม เดี๋ยวมาชมสภาพไม้ของเฮาเมื่อนี้กันก่อนครับพี่น้อง ว่าสภาพไม้เขาเป็นได้ไง นะครับ สภาพไม้เขาก็โล่งๆอย่างนี้แหละครับ นะครับ ก็คือผมกับบ่ฮู้สิไปลงแถวไหนเนาะครับเนาะ เพราะว่าของหกผมบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ ก็ขับรถเข้ามาไกลอยู่ครับ ก็เลยมาเลือกลงจุดนี้ นะครับ เพราะว่ามัน ก็มีห่มนี่ครับ อยู่ใต้ห่มต้นไทรเนี่ยครับ แต่เสียบังห่มบัง แดดจักหน่อยครับ กับเบ็ดชุดแรกผมก็ ลงตอน 10:30 ครับผม ก็มาตามรุ่นตามเชียร์ผลงานครับ ว่าการมาเปิดไม้ใหม่ของเฮามื้อนี้ จะมีผลงานอย่างมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับผม สำหรับคลิปนี้นี่บ่ว่าสิหมานหรือบ่หมานผมก็สิเอาลงเนาะครับเด้อ เพราะว่าผมสงสัยมานานแล้วครับ ว่าของ6ของ7ของ8ของ9ของหลวงเนี่ย มันบ่มีป่าบ่หรือจังไดเพราะว่าบ่เห็นหน้าในกลุ่มเอาไปโพสต์โชว์ผลงานเลยนะครับนะคือผมเนี่ยฝังใจตัวเองนานแล้วครับ ก็สงสัยมานานแล้วมันเป็นหยัง คือบ่มีไผเอาไป โพสต์เอาไปโชว์ผลงานเลยของ6ของ7ของ8ของ9มื้อนี้ก็เลยตั้งใจมาคลอง6ครับเพราะว่าก่อนนั้นนี่ผมไปคลอง4กับคลอง5มาแล้ว มื้อนี้ก็ตั้งใจมาคลอง6และก็คลิปต่อๆไปนี่ผมตั้งใจว่าสิไปคลอง7คลอง8คลอง9ครับ ก็ท่านหน้าท่านใดจะฮู้ว่าคลอง6คลอง7คลอง8คลอง9นี่ มีป่าอย่างแน่หรือสิมีป่ากินเพชรเท่าว่าก็ติดตามไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมสิพาไป เทสหมายใหม่เรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้นี่เฮา มาลุ้นมาเชียร์มาตามชมผลงานของฮกกันก่อนครับว่าสิมีผลงานอย่างมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับผม ปลาจังพี่น้องลุ้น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  พี่น้อง ปลาเต็มแรกแห้งหมานของหกของหลวงพี่น้องปลาทุ ปลากระมังตัวบักใหญ่พี่น้อง เปิดตัวยังสวยเลยครับผม แต้มแรกแห้งหมานพี่น้องปลากระมังโอ้โห เต็มใหญ่เลยอ่ะลุ้นกันต่อครับผม แต้มสองเป็นปลาตะเพียนน้อยครับพี่น้อง อันเดียวเก็บไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวถ้า อันนั้นกันเดี๋ยวค่อยปล่อยที่หลังครับผมแต้มสองครับ แต้มสามพี่น้องปลาตะเพียนน้อยแบบนี้ โอ้แต้มแรกมันคือเสื่อมคืออยู่ครับแต้มสองแต้มสามมันขึ้นมาน้อยลงเทนอกบาทที โอ้เปิดตัวยังสวยลูก แต้มสองแต้มสามเริ่มน้อยลง มันเป็นยังพี่น้องได้สามแต้มก็ถือว่ารอดแห้วแล้วครับผม เริ่มกันต่อครับ ปลาอย่างพี่น้อง ปลาอย่าง อุ้ยปลาอย่างพี่น้องอุ้ยลุด โอ้ ยปลาอย่างพี่น้องบุ้ง ตัวบักใหญ่ลุดไม่จ่อย โอ้ยเสียงไร โอ้ย ดิ้นบาบลงเมื่อกี้เนี่ยเห็นแบบสีแดงๆครับพี่น้อง โอ้ยเรือใจลาย กำลังมาเจ้าขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อมีป่าที่โอ้ยจะเป็นป่าอย่างนี้น้องเลย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยเอาลุ้นกันไหมไม่ต้องลุ้นกันไหม คือทรงใหญ่ดิพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลายังวะ คือทรงใหญ่นั่นแหละ ปลายังพี่น้องปลายัง คือใหญ่แท้ ปลานี่ใหญ่ปลานี่ใหญ่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปลานิลตัวบักใหญ่พี่น้อง โอ้สายมันพันกัน เบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยใส่ปลานิล โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวที่หลุดไปเมื่อกี้ก็สงสัยปลานิลนี่แหละพี่น้อง ผมเห็นแดงวาบไปแต่ก็ดิ้นหลุดไปจ่อยครับโอ้หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วมื้อนี้หมานเด็ดเตอร์นี่ ลุ้นกันต่อครับ โอ้ยได้นางฟ้ามาตัวหนึ่งพอใจแล้วครับพี่น้องมื้อนี้นะ <laughs> มาเปิดหมายใหม่บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ปลานิลตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้พี่น้อง สุดยอดเลยเอาลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงตรงแล้วครับพี่น้อง โอ้ยบ่ไหวแล้วครับรอบ่ไหวแล้ว2 ชั่วโมงกว่าๆนี่คันเบ็ดบ่กระดิกเลยครับพี่น้อง โอ้ย สงสัยต้องย้ายแล้วครับ เดี๋ยวก็สิตกคลองหกคลองหลวงเลยนะครับ แต่ว่าเขาสิย้ายข้ามฝั่งแล้วก็สิย้ายจุดลองเบิ่งครับ เดี๋ยวก่อนอื่นสิให้ พี่ให้น้องไปชมผลงาน จุดแรกของเขากันก่อนครับผม เพราะว่า ผมเสียไปบ่หมดนะครับ เสียไปแต่ปลานิลกับปลากระมัง ปลาตะเพียนผมสิปล่อยครับ เดี๋ยวไป ชมผลงาน จุดแรกของเขากันก่อนครับผม ไปดูผลงานกันครับ เดี๋ยวมาชมผลงานหมายแรกของเขากันก่อนครับพี่น้องเนาะปลานิลก็ตายแหละ <laughs> ดูนะอันนี้ นี่ครับพี่น้อง ผลงานหมายแรกของเขาครับผมได้มา4 แต้ม ได้ปลานิลตัวใหญ่ๆงามๆอยู่กับปลากระมัง ปลาตะเพียนน้อย2 ตัวครับ ปลาตะเพียนน้อยเดี๋ยวผมสิปล่อยไปก่อนครับ แต่ผลงานหมายแรกเขากับประมาณนี้ เดี๋ยวก็ ไปเจอกันใหม่ หมายที่2เลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งครับพี่น้อง ก็ย้ายมาลงจุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็มาตามลุ้นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับเพื่อมีผลงานเพิ่มเติม ไปลุ้นกันเลยครับ ตัวแรกก็บ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ปัญญาปักเสือคือปักดีเท่ปัญญาป่านะ โอ้ยเสียงไหลพี่น้อง ตัวแรกก็บ่อยู่จอยลุ้นกันใหม่ครับ แต้มแรกหมายที่2มาแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องเอาคันลูกซ้ายมาลงแล้วคันสีชมพูนี่น้อยนี่ เอาคันลูกมาลงน้ำมันใส่พี่น้องแต้มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันต่อครับผม ไปแน่อยู่พี่น้องเอ้ย แต้มสองมาแล้วครับผม ปลาตะเพียน เก็บไว้ก่อนครับ คืออยู่ครับพี่น้อง ย้ายมาหมายที่สองนี่ พอได้วัดนี่ วางหันหมายแรกนะ โอ้ย นั่งจนหลับครับ 2 ชั่วโมงกว่า คันเบ็ดบ่กระดิกเลย <laughs> ย้ายมาหมายสองคืออยู่ครับพี่น้อง อ่ะ ลุ้นกันต่อครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพหมายที่สองกันครับพี่น้อง สำหรับหมายที่สองนี่ผมเลือกมาลงอยู่นี่ครับ ใต้ฮ่มต้นปาล์มนี่ครับ เพราะเสียใส่บังแดดบังฮ่มจังหน่อยครับ ส่วนสภาพหน้าหมายก็โล่งๆนี่แหละครับ คลองก็สิแคบกว่าเก่าจังหน่อยครับผม ตอนนี้ลงไปเจ็ดคันเลย เอาของลูกชายมาลงพร้อมครับ ก็ได้มาสองแต้มแล้วเมื่อกี้นี่ พอเบิ่งแล้วมันเงียบครับ แบบมันบ่มีร่องรอยไผมาลงเนาะครับเนาะ ปลาอาจสิบ่เคยกินเหยื่อครับ มาเปิดหมายใหม่ก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ต้องมาตามลุ้นกัน ตามเชียร์กันต่อในชั่วโมงที่เหลือครับ เผื่อมีผลงานเพิ่มเติม ไปลุ้นกันต่อครับผม แต้มสามพันแฮงน้อยกว่าเก่าครับพี่น้อง ปลาตะเพียน โอ้ หมานคันลูกชายนี่บ่พี่น้อง ไอ้คันน้อยๆนี่ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับพี่น้อง เอาไว้ส่งงานกันครับ มา เบิ่งอีกหนึ่งแต้มครับ เซ็งหลายพี่น้องเอ้ย คันใหญ่วัดยามใดก็วืด วัดยามใดก็วืด มันหมานแต่คันน้อยของลูกชายแต่บ่ <laughs> โอ้ เซ็งหลายพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลุ้นกันใหม่ครับ โอ้ แต้ม4มาแล้วครับพี่น้องแต้ม4จุดที่2ครับผมปลาตะเพียนใส่งามๆอยู่ รอตั้งนานพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่ น่าจะตั้งแต่บ่าย 3ครับพี่น้อง ตอนนี้นี่ บ่าย 3:50 น.แล้วครับพี่น้องโอ้ย ว่าจะได้ปลาตะเพียนแต้มนี่ไหมรอตั้งนานพี่น้องเอ้ย <laughs> ตกอีกหนึ่งแต้มครับผม ลุ้นกันต่อกับเวลาที่เหลือน้อยนี้ครับ สำหรับผลงานของฮกคลองหลวงของเฮาในมื้อนี้ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับเนาะ กับมื้อนี้ก็ย้าย2ไม้2จุดครับมื้อนี้ ก็สรุปแลได้จุดละ4ตัวครับ สำหรับจุดแรกน่าสนใจอยู่เพราะว่าโอ้ได้ปลานิลตัวบ่แม่นสิเป็นโลพุ่นบ่พี่น้อง <laughs> ได้ตัวบักใหญ่บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ปลานิลตัวใหญ่ขนาดนี้ครับเพราะว่าคลองหกนี่ผมบ่เคยเข้ามาจักเทื่อครับ แต่ก่อนที่จะได้ปลานิลตัวนั้นนะรุดไปตัวหนึ่งครับ คาดว่าน่าสิเป็นปลานิลเนี่ยแหละครับเพราะว่าก่อนมันสิหลุดไปเนี่ยมัน เริ่มขึ้นมาผิวน้ำแล้วแล้วก็ดิ้นดึกๆๆๆเห็นแดงวาบแล้วก็หลุดไปเลยครับ แล้วก็พอ หลุดไปแล้วก็มาได้ปลานิลโบ้ตัวนั้นแหละครับ แต่พอได้ตั้งแต่สัก 11 โมงกว่าครับ จนถึงบ่าย 2 โมงเนี่ยเบ็ดเงียบกิ๊บเลยพี่น้องเลย โอ้นี่มันเป็นอย่างครับโอ้ได้ปลานิลตัวเดียวตัวนั้นเลย เงียบเลยครับพี่น้อง กระทั่งหน้าท่านไหนสิตามมาเทสมาลองหมายของหก คลองหลวงก็เดี๋ยวผมสิปักหมุด ไปให้ในคอมเมนต์เลยครับเด้อแต่เดี๋ยวสิปักหมุดไว้ให้ทั้ง2จุด2หมายเลยครับมื้อนี้นะ แต่ถ้าอยากหมานนี่ ให้แนะนำไปของเปรมของ4ของ5ของวังน้อยนะครับเด้อถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศอยากมานั่งชิวๆคือผมนี่ก็ มาได้อยู่ครับของหกเพราะว่า ป่ามันไม่ได้เข้าดีเหมือนของอื่นเนาะครับเนาะ ก็ถึงว่าแหละเพราะว่ามันบ่มีหน้าท่านใดเอาไปโชว์ผลงานในกลุ่มครับ ถ้าหน้าท่านใดสิมานั่งชิวๆเป็นบรรยากาศก็มาได้อยู่ครับผมก็แนะนำให้ลองมาแต่เช้าๆเลยครับ เพราะผมเบิ่งแล้วตั้งแต่ 11 โมงกว่านี่มานี่ค่อนข้างเงียบเลยครับ ก็ คลิปหน้านี่ เดี๋ยวผมอาจสิพาไปคลอง7แล้วก็ คลอง8แล้วก็คลอง9เลยครับ ถ้าหน้าท่านใด อยากรู้ว่าคลอง7คลอง8คลอง9มีปลากินเบ็ดหรือเปล่าหรือสิมีปลาอย่างกินเบ็ดนี่ก็ติดตามไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมสิพาไปเปิดหมายใหม่ครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ <laughs> สงสัยคือกันครับเป็นหยังคือ ว่ามีหน้าคนไหนเอาไปโพสในกลุ่มเลยครับว่าปลาผลงานของ7ของ8ของ9อย่างสี่คือผมมีเลยครับเพราะผมสงสัยมานานเดี๋ยว เนื่องจากผมมีไผพาไปเดี๋ยวผมสิพาไปเองครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเทสไปเปิดหมายใหม่ครับแต่มื้อนี้เดี๋ยว ไปชมผลงานของฮกกันก่อนครับผม ก็ว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน เดี๋ยวไปชมผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของฮกของหลวงของเขาในมื้อนี้ครับผม ก็ได้ จุดได้หมายละ4แต้มครับผม สำหรับจุดแรกนี่ผมเอามาแค่ปลานิลกับปลากระมังครับ ส่วนปลาตะเพียน2ตัวนั่นผมปล่อย ส่วนจุดที่2กันนี่ครับ ได้ปลาตะเพียนน้อย4ตัวครับผม กับ2หมายก็ได้ผลงานประมาณนี้ครับ ได้ปลานิลโบโบมาแต้มหนึ่งโอ้สุดยอดเลยครับผม ผลงานของหกของหลวงของเฮากับประมาณนี้ครับ สำหรับผลงานของเฮามื้อนี้ก็ถือว่ารอดแห้วนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ ถือซะว่ามาเทศหมายครับ มีแต้มมีโตมีผลงานก็ดีใจแล้วครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ เป็นเวลา 4:30แล้วครับพี่น้อง ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมท่านหน้าท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมากินเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ EP หน้า ส่วนจะเป็นไม้ใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ